มึงอยากให้กูเป็นให้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใครๆก็อยากให้มึงเป็นนั่นแหละ
แค่มีพี่นนท์ก็สนุกแล้วปะคะ
ครับก็ขอบคุณจ่าจ้ะเรียบร้อยออกไปเลยเอาเล่นเลย
วันนี้เป็นวันแรกที่เราซ้อมกับวงแล้วได้ยินวงแล้วแบบโอ้แบบ happy แล้วมันสนุกมากเลยครับ
เอาล่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วน สำคัญที่เราจะเพิ่มเข้ามา วันนี้เราจะซ้อม กันก็เล่นละครไปด้วยนะครับ
จริงๆสนุกมากสนุกมากๆจริงๆตอนที่เราซ้อมกันในห้องซ้อมนะครับก็ก็สนุกมากแล้วแต่ว่าพอวันนี้มันเข้ากับดนตรีสดมันก็ได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นไปกว่าเดิมอีก
มึงอยากให้กูเป็นให้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใครๆก็อยากให้มึงเป็นนั่นแหละ
ต้องบอกว่าเพราะว่าปกติเราจะซ้อมกับเปียโนเนาะซ้อมกับ backing track ที่แบบว่าบางทีเราก็อาจจะเป็นความคุ้นเคยที่อันนี้เรายังไม่คุ้นเคยแต่ว่าเรารู้สึกว่าพวกเราตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีเพราะยิ่งมีวงมันทำให้อารมณ์มันมาเต็มไงเนาะ
ฉันรู้แล้วว่าเขาจะมีชีวิต ที่สดใส ฉันรู้แล้วว่าเขาจะเจอรักแท้ที่หวังเอาไว้
มันมันเหมือนมันช่วยขยายภาพว่าเฮ้ยถ้าเราไปอยู่บนเวทีอ่ะมันจะเป็นประมาณไหนแล้วพวกเราทุกคนก็แบบเต็มที่กันมากๆรู้สึกว่าวันนี้สนุกกว่าที่คิด
สนุก
แค่มีพี่นนท์ก็สนุกแล้วปะคะ
ครับก็ขอบคุณจ่าจ้ะเรียบร้อยออกไปเลยเอาเล่นเลย
มันก็มีมันมีเพลงใหม่เพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายอยากให้รอชมเรื่องนี้คือร้องเพลงเยอะมาก
แล้วร้องเพลงเป็นไง
ร้องเพลงดีดี
นี่มันจะมากไปแล้วนะคุณป๋าหนูดาบอกว่าถ้าหลานคลอดนะคุณป๋าจะเอาหลานไปเลี้ยงเองที่บ้านเหรอ
กลับมารอบนี้บอกเลยว่า มีอะไรใหม่ๆมาให้ดูแน่นอนแล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยแต่ยังไม่ spoil ว่ามันคืออะไรแต่รับรองว่าเพลงขึ้นมาทุกคนจะต้องงงแน่นอนครับผม
สนุกมากแล้วคือแบบเรา love ดนตรีสดอยู่แล้วแล้วพอเรายิ่งมาฟังแล้วกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่ามันช่วยส่งอารมณ์ของตัวละครได้มากขึ้นมากๆแล้วแบบรู้สึกว่ามันจะเป็นซีนที่สนุกตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ
เอาเนี่ยทุกครั้งที่มา sound check หรือมาซ้อมวงเนี่ยผมจะชอบมากเพราะว่าเราจะได้ยินความอลังการความตื่นเต้นความหนักความเบาความมันของดนตรีสดทำให้ feeling ในการร้องในการเล่นนะครับมากขึ้นไปด้วย
ไม่ว่าเป็นยังไงอดีตวันนั้นแต่ปัจจุบัน เธอคือความหมาย
โอ้ดีมากเลยเพราะว่าแบบวันนี้เป็นวันแรกที่เราซ้อมกับวงแล้ววงคือองค์ประกอบที่เรายังไม่เคยได้เจอเลยองค์ประกอบเดียวแล้วก็วงดนตรีเนี่ยคือเหมือนแบบเสริมอารมณ์ให้พวกเราเสริมจังหวะให้พวกเราเวลาเราเล่นเราเต้นได้แบบดีมากๆเลยครับก็อยากจะฝากละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ เดอะ สรวน มิวสิคัล ด้วยนะครับทุกคนก็มาเป็นกำลังใจให้นบด้วยนะครับว่าในคืนวันสละโสดของนบเนี่ยนบจะรอดจากโจทก์เก่าๆของเขาไหมนะครับ
จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผม
ไม่มีวันนี้เราไปได้เพียงมีกันและกันเป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้
เชี่ย